ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารการศึกษา นางสาวมาลัย เมืองทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพธิ์ประทับช้าง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโพธิ์ประทับช้าง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิจิตร นางสาวมาลัย เมืองทอง เกิดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการเงินการธนาคารวิทยาลัยภาคกลาง ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตาก จังหวัดตาก เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคมมาโดยตลอด รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ และอุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ทางราชการ มีน้ำใจ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น ประสบความสำเร็จ การประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลของงาน โดยยึดหลักในการปฏิบัติงานด้วยความประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดหลักนิติธรรม ยืนหยัดในการกระทำที่ถูกต้อง ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกๆ ครั้ง ส่งเสริมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมสำหรับนักศึกษาและประชาชนในเรื่องการส่งเสริมประชาธิปไตย การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แก่นักศึกษาและผู้รับบริการ รวมถึงสนับสนุนให้บุคลากรดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ การประหยัดมัธยัสถ์อดออม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือส่งเสริมกิจกรรมของวิชาชีพทางวิชาการ โดยเป็นสมาชิก สกสค เข้าร่วมประชุมสัมมนา ฝึกอบรมและงานวิชาการตามโอกาส นำบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมกับสมาคมครูอำเภอโพธิ์ประทับช้างอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนา ศึกษาค้นคว้าความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้แก่เพื่อนครู และเป็นคณะทำงานร่วมกับหน่วยงานต้นสังกัดมาตลอด ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละเวลา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาครูและนำความรู้ใหม่ๆมาถ่ายทอดให้กับครูอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น มีการให้ครูเยี่ยมบ้าน มีการให้คำปรึกษาแนะนำเด็กที่ออกกลางคัน เป็นผู้ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ในการพัฒนาตนเอง ให้ความรักความเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจผู้เรียน และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่อย่างเท่าเทียมกัน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ มีจิตอาสาจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา การวางแผนพัฒนาการศึกษา ในการดำเนินการด้านการวางแผนพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการโดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีความสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เกี่ยวข้องหรือมีกระบวนการจัดทำถูกต้อง บุคลากรทุกคนและผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนทุกขั้นตอน และมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบ และเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการนำแผนสู่การปฏิบัติ โดยประชุมชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจกับบุคลากรทุกคนในการดำเนินการตามโครงการ กิจกรรมที่กำหนดไว้ การนิเทศติดตามจากคณะนิเทศภายในของสถานศึกษา และมีการรายงานผลการนิเทศ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาโครงการกิจกรรมในแผนงาน การจัดโครงสร้างและการบริหารกิจการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องและเชื่อมโยงของสายงาน มีความครอบคลุมขอบข่ายและภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานของบุคลากร และบริบทของสถานศึกษา และจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา การบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร หลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ ควบคุมให้มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีระบบการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี แหล่งการเรียนรู้ทางการศึกษา และการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา การบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าดำเนินการให้มีการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการมอบหมายหน้าที่ราชการแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานด้านการเงิน ประชุมชี้แจงบุคลากรในเรื่องการดำเนินงานด้านงบประมาณ มีการใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ถูกต้องตามระเบียบ มีระบบควบคุมตรวจสอบภายใน และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณเป็นปัจจุบัน การบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าดำเนินการให้มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับบุคลากร มอบหมายหน้าที่ราชการตามภาระงาน บทบาทหน้าที่ การมอบหมายงานสอดคล้องกับความรู้ความสามารถและความต้องการของสถานศึกษา ประชุมชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ จัดทำระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนางานของบุคลากร มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกิจกรรมเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าศึกษาฝึกอบรมดูงาน ปฏิบัติงานวิจัยและพัฒนา และมีการติดตามการประเมินผลการพัฒนา มีรายงานผลการพัฒนาและนำผลไปปรับปรุง การบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษาและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนและภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนาและใช้อาคารสถานที่ มีการจัดทำแผนพัฒนาผู้เรียน จัดให้มีการประชาสัมพันธ์ และแนะแนวการศึกษา มีกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักศึกษา ให้มีการสำรวจข้อมูลผู้ตกหล่นทางการศึกษาและนำเข้าสู่ระบบการศึกษา มีการสำรวจความต้องการการศึกษาของผู้พิการ และส่งเสริมสนับสนุนส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน และช่วยแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครูและการช่วยเหลือผู้เรียน การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาริเริ่มพัฒนาสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน โดยสร้างและพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลออนไลน์ พี พี ซี ดอท เอ็น เอฟ อี มาใช้ในการแก้ปัญหา และช่วยเหลือผู้เรียนให้เข้าถึงการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาและกำกับติดตามครูนำเทคโนโลยีไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาคิดค้นนวัตกรรมแก้ปัญหา ส่งประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการประชุมอบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากร และมีการเผยแพร่เอกสารวิชาการ ให้ความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจ ในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากการพัฒนาตน พัฒนางานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาของคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับคำแนะนำ น้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียนผู้รับบริการต่อไป ในโอกาสนี้ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชา ประธานกรรมการสถานศึกษาเพื่อนร่วมงานครู บุคลากร ผู้เรียน ผู้รับบริการ ตลอดจนภาคีเครือข่ายและครอบครัว ที่ให้ความร่วมมือและให้กำลังใจในการปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี